และในที่สุด จดหมายฉบับหนึ่งก็มาถึงในเช้าวันนั้น มือฉันสั่นเอามากๆจนเกือบฉีกโดนจดหมายตอนพยายามเปิดซองออก
ถึงดิเซลล่าที่รัก ภารกิจที่ฉันได้รับมอบหมายถูกยืดเวลาออกไป หน้าที่ฉันก็เพิ่มมากขึ้น ตอนนี้ฉันยุ่งมากเกินกว่าจะติดต่อเธอกลับไปได้ หวังว่าเธอจะเข้าใจ และขอให้เธอโชคดี เจ้าชายเฮนรี่
ฉันอ่านมันถึง3 รอบราวกับหวังว่าจะมีคำอื่นปรากฏออกมาดั่งมีเวทมนต์ถ้าฉันจ้องมันนานๆแต่มันมีแค่นั้นแค่จดหมายเย็นชาและเลื่อนลอย หลังจากผ่านมาหลายเดือนฉันบอกตัวเองว่าเขาคงยุ่งกับเรื่องที่สำคัญมากจริงๆมันก็เกือบจะปีหนึ่งแล้วตั้งแต่เขาจากไปและคนเราก็เปลี่ยนกันได้เขาไม่เคยบอกรักฉันหรือให้สัญญาอะไรกับฉันสักหน่อยและแน่นอนตอนนี้คงไม่มีอะไรที่ทำได้นอกจากก้าวต่อไปอย่างมีศักดิ์ศรีและสง่างามฉันหันไปปลอบใจตัวเองด้วยการกินขนมอบและน้ำหนักขึ้นเยอะมากฉันเคยคิดจะลองไปบวชชีแต่ก็เปลี่ยนใจเพราะเป็นแม่ชีแล้วจะด่าใครได้ล่ะฉันไปที่หมู่บ้านแม่มดและบอกว่ามีเพื่อนคนหนึ่งอยากรู้วิธีทำคุณไสยใส่เจ้าชายฉันเริ่มเขียนจดหมายบอกเลิกกับเฮนรี่อย่างเดือดดาลแต่แล้วก็รู้ตัวว่าจะไปเลิกกับใครได้ยังไงในเมื่อไม่ได้เป็นอะไรกันตั้งแต่แรก ก็เลยกินขนมเข้าไปอีก จากนั้นฉันก็เริ่มออกวิ่งยามเช้าจนผอมลงเหมือนเดิมและหันไปใช้ครีมบำรุงผิวและเส้นผมบ้าบอของซินเดอเรลล่าเขาจะได้เสียดายฉันจนสำลักตายไปเลยเมื่อเจอกันคราวหน้า แต่ไม่ว่าจะทำยังไง ก็ไม่อาจลบความเจ็บปวดจากการคิดถึงใครบางคนที่ไม่ได้คิดถึงฉันกลับมาอีกแล้ว เวลาผ่านไปหลายเดือนนับจากจดหมายฉบับสุดท้ายฉันตั้งหลักขึ้นมาได้และก้าวต่อไป เพราะแบบนั้นฉันเลยไม่ได้คาดคิดว่าจะรู้สึกใจหวิวเมื่อจู่ๆได้รับคำเชิญจากพระราชวังประกาศว่ามีงานเลี้ยงเต้นรำยิ่งใหญ่เฉลิมฉลองการกลับมาของเจ้าชายดีละเชิญยกย่องเขาไปเลยฉันไม่ไปหรอก ยิ่งไปกว่านั้นอนาตาเซียเองก็กลัวการเต้นรำจนตัวสั่นส่วนแม่ก็คงไม่ไหวเหมือนกัน หลายเดือนที่ผ่านมาแม่อ่อนแรงลงมากและเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา ฉันให้หมอมาตรวจแล้วหลายคน แต่ไม่มีใครตอบอะไรได้ซินเดอเรลล่าเป็นคนคอยดูแลแม่ตลอดแน่นอนทั้งคอยจัดหมอนนวดเท้าชงชาสมุนไพรสูตรพิเศษให้และความคิดหนึ่งก็แทรกเข้ามาในหัวอยู่หลายครั้งเธอใส่อะไรลงไปในน้ำชานั่นกันแน่ฉันก็ไม่คิดว่าเธอจะถึงขั้นค่อยๆวางยาผู้หญิงคนหนึ่งเพื่อหวังสมบัติหรอกฉันโยนบัตรเชิญลงถังขยะ แต่จากนั้นไม่นานซินเดอเรลล่าก็เดินเข้ามาในห้องนั่งเล่นพร้อมกอดบัตรเชิญไว้แนบอก
เธอได้รับเชิญไปงานเลี้ยงเต้นรำของวังคิดดูสิ โอ้ฉันไม่เคยไปงานเต้นรำ ไม่เคยใส่ชุดราตรี และไม่เคยเห็นพระราชวังด้วยซ้ำ ฉันรู้ว่าฉันไม่ได้รับเชิญ แต่ว่าฉันอาจจะไปได้ ถ้าเธอพาฉันไปด้วย
อ๋อไม่ล่ะพวกเราไม่ไปงานเลี้ยงในวังน่าเบื่อจะตายงั้นก็เอาบัตรเชิญเราไปสิจ้าลูกรักแม่จะได้จัดหารถมาให้ลูกควรได้สนุกบ้าง ใช่ไม่มีนางฟ้าแสนสวยโบกไม้กายสิทธิ์และไร้คาถาบิบตี้บับตี้บูมีแต่แม่ฉันที่หยิบยื่นชุดราตรีที่สวยหรูที่สุดให้พร้อมสร้อยไข่มุกแพงอีกหนึ่งเส้นและเงินสำหรับซื้อรองเท้าเพราะโดยธรรมชาติแล้วเท้าซินเดอเรลล่านั้นเล็กและบอบบางเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะยืมรองเท้าพวกเราชาวออกไปใส่และแล้วซินเดอเรลล่าก็ออกไปเหมือนภาพในฝันที่เดินได้พอเธอหายไปจากบ้านหลายชั่วโมงแบบนี้ ฉันไม่มีทางพลาดที่จะย่องไปค้นห้องของเธอ ซึ่งก็เป็นไปตามที่คาดเอาไว้ มันช่าง perfect จนน่าขยะแขยงไม่มีฝุ่นแม้แต่จุดเดียวทุกอย่างถูกเรียงอย่างเป็นระเบียบอย่างกับอยู่ในค่ายทหารแน่ โรคจิตชัดๆฉันลองไปค้นลิ้นชักเปิดตู้เสื้อผ้ามองใต้เตียงแต่ก็ไม่เจอพวกกล่องลับที่เต็มไปด้วยยาพิษไม่มีไดอารี่ที่สารภาพว่าค่อยๆวางยาฆ่าใครฉันยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่ากำลังหาอะไรเริ่มรู้สึกงี่เง่าสิ้นดี ฉันหันหลังกำลังจะกลับออกไปแล้วทันใดนั้นแขนฉันก็ไปชนกรอบรูปบนโต๊ะเครื่องแป้งจะตกลงมาที่พื้นฉันสะบัดเบาๆก่อนจะเก็บขึ้นมา โชคดีที่มันไม่แตกแค่รูปมันหลุดออกมาเท่านั้น ขณะใส่รูปกลับคืนไปมีอะไรบางอย่างโผล่ออกมา กระดาษที่พับเก็บซ่อนอย่างระมัดระวัง พอคลี่มันออกมาฉันก็จำลายมือนั้นได้โดยทันที ฉันรู้จักมันดีมาก
ดิเซลล่าที่รักที่สุด ฉันขอโทษที่ไม่ได้เขียนมันนาน อยู่ๆ ฉันก็ล้มป่วยด้วยโรคประหลาดจนร่างกายอ่อนแอ เกินกว่าจะขยับได้แม้แต่ยกหัวตัวเองขึ้นมา ราชสำนักปิดข่าวเพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตระหนก และฉันก็ใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะฟื้นตัว จนถึงตอนนี้แพทย์ได้บอกว่ามันจะไม่สิ้นสุดแค่นี้ ถึงแม้ว่าสุขภาพฉันจะดีขึ้น แต่สายตาฉันได้รับความเสียหายถาวร พวกเขาบอกว่ามันเลวร้ายลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายฉันจะต้องสูญเสียการมองเห็นทั้งหมด บางทีอาจจะภายในไม่กี่เดือน หรืออาจจะเป็นปี ก่อนที่วันนั้นจะมาถึง ก่อนที่ตัวฉันจะไม่สามารถเขียนอะไรได้อีก ฉันจะต้องบอกเธอให้ได้ว่าฉันรักเธอ ฉันไม่ใช่ผู้ชายที่คู่ควรกับเธอเลย แต่ถ้าเธอพอจะจินตนาการถึงอนาคตร่วมกันกับฉันได้ อนาคตที่แม้ฉันจะมองไม่เห็นอีกต่อไป แต่หัวใจทั้งดวงนี้จะเป็นของเธอ ฉันอยากจะขอแต่งงานกับเธอ เป็นของเธอตลอดไป เฮนรี่เฉยๆ
ฉันอ่านมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำอีก เข่าฉันอ่อนยวบจนฉันทรุดลงไปกับพื้น เขารักฉันจริงๆเขาอยากแต่งกับฉัน เขาต้องการฉันที่สุดในวันที่ได้รับข่าวร้ายแสนสาหัสแต่ฉันไม่เคยรู้เลย ฉันเสียเวลาทั้งหมดไปกับการคิดว่าเขาลืมฉันง่ายดายเหลือเกินแต่ที่แท้แล้วมันไม่ใช่ไม่มีอะไรจริงเลยซินเดอเรลล่ารู้เธอได้จดหมายฉบับนี้ได้ยังไง เธอขโมยมันมาก่อนที่จะถึงมือฉันเหรอเธอแทรกแซงจดหมายฉบับอื่นด้วยไหมแล้วเฮนรี่ได้รับจดหมายฉันบ้างหรือเปล่าเสียงสะอื้นหลุดออกมาจากลำคอมันไม่ใช่ความบ้าคลั่งหรือหวาดระแวงฉันคิดถูกเรื่องเธอมาตลอดทันใดนั้นเสียงประตูหน้าบ้านที่เปิดออกก็ดึงฉันกลับสู่ความเป็นจริงซินเดอเรลล่ากลับมาจากงานเลี้ยงแล้วฉันลุกขึ้นยืนความโกรธไหลเวียนพลุ่งพล่านไปทั่วทั้งร่าง เธอเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปจากฉัน แต่คราวนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอรอดไปได้อีกฉันวิ่งลงไปข้างล่างเจอซินเดอเรลล่ากำลังฮัมเพลงเบาๆอยู่ที่ข้างเตาผิงฉันพุ่งเข้าใส่แล้วกระชากผมเธอ
โอ้พระเจ้าเธอทำอะไรเนี่ย
ฉันกางจดหมายต่อหน้าเธอ เธอมีจดหมายนี้ได้ไงเธอทำอะไรเธอพูดอะไรกับเขา ดวงตาสีฟ้าเธอเบิกกว้างแล้วจึงค่อยๆยิ้มออกมา ก่อนที่จะทันตั้งตัวเธอก็ฉกจดหมายไปจากมือฉันแล้วโยนเข้ากองไฟ
จดหมายอะไร
ฉันโมโหเลือดขึ้นหน้าขณะที่กรีดร้องและพยายามกระชากผมเธอให้หลุดจากหัวเธอดิ้นหลุดไปได้แต่ฉันก็คว้าชุดเธอจนผ้าไหมฉีกขาดเธอผลักฉันจนเซถอยหลังฉันจึงกระชากสร้อยไข่มุกของเธอออกมาจนหลุดกระจายแม่กับอนาตาเซียวิ่งเข้ามาหลังจากได้ยินเสียงนี่มันเกิดอะไรขึ้น
เธอทำร้ายฉันเธอบ้าไปแล้วแน่ๆ
เอาหนังนี่ออกไปหนูสาบานหนูฆ่าเธอแน่ถ้าไม่พาออกไป ไม่รู้เลยสิว่าเธอทำอะไร เธอขโมยเขาไปจากหนูอะไรนี่ลูกกำลังพูดถึงใครเฮนรี่เจ้าชายราชทายาทพวกเรารักกันเขาอยากแต่งงานกับหนู แม่กับอนาตาเซียเอาแต่จ้องหน้าฉันเหมือนกับฉันพูดคนละภาษางั้นแหละ
เธอบ้าไปแล้วเธอคงอิจฉาและเกลียดฉันมาตลอด
ดิเซลล่าลูกเสียสติไปแล้วลูกกำลังทำให้เรากลัว ไม่หนูไม่ได้บ้าหนูจะพิสูจน์ให้ดูหลังจากพูดจบฉันก็รีบวิ่งขึ้นไปบนห้องเปิดหีบเก็บของใต้เตียงที่เคยซ่อนจดหมายทั้งหมดของเราเอาไว้ แต่มันหายไปทั้งหมดเลย ฉันเลยกระโผลกกระเพกลงบันได สภาพกึ่งบ้าด้วยความเศร้าและความโกรธฉันพุ่งเข้าใส่ซินเดอเรลล่าอีกครั้งแต่แม่ขวางไว้และปกป้องเธอ ลูกห้ามเข้าใกล้เธออีกเด็ดขาดได้ยินไหม พอได้แล้วฉันหายใจไม่ออกวิ่งหนีออกจากบ้านท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บฉันโซเซเข้าไปในโรงนาทรุดลงบนพื้นดิน ร้องไห้จนทั้งร่างปวดร้าว ไม่รู้เวลาผ่านไปนานแค่ไหน ในที่สุดประตูก็เปิดออกมาอนาตาเซียเดินเข้ามาเบาๆคุกเข่าลงข้างฉัน
ถ้าเธอบอกว่าเธอเคยคุยกับเจ้าชายถ้าเธอบอกว่าเธอรักเขาฉันก็เชื่อนะ
เธอเชื่อฉันเหรอ
ฉันรู้ว่าตลอดปีที่ผ่านมาเธอเจ็บปวดคือฉันรู้ว่าการเยียวยาด้วยการกินมันเป็นยังไงแต่เธอกันฉันออกมาไม่น่าเป็นแบบนั้นเลย
ฉันเข้าไปซบเธอเหมือนตอนที่เรายังเป็นเด็กสาวตัวน้อยๆเวลาที่กลัวเสียงฟ้าร้องเธอดึงฉันเข้าไปกอดอย่างอบอุ่น ขอบใจ คืนนั้นฉันนอนไม่หลับเลย จดหมายจากเฮนรี่ยังคงวนเวียนในหัวฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า พรุ่งนี้ฉันจะเข้าไปในวัง ฉันยังไม่มีแผนหรือว่าเตรียมคำพูดเอาไว้ รู้แค่ว่าฉันต้องไปเจอเขา และฉันจะไม่ยอมกลับบ้านถ้าไม่ได้ทำมันไม่นานหลังรุ่งสางฉันก็เตรียมมาเพื่อจะออกเดินทางแต่แล้วคนรับใช้ก็เอาจดหมายมาให้
ข่าวสำคัญ โดยพระบรมราชโองการ พระบรมวงศานุวงศ์จะเสด็จมาเยือนทุกครัวเรือนในวันนี้
อะไรนะ ทำไมราชวงศ์ถึงต้องทำอย่างนั้น แล้วเฮนรี่จะมาด้วยหรือเปล่า ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ฉันต้องอยู่รอการมาเยือน ซินเดอเรลล่าก็คงยังคลุกอยู่ในห้องนอนแม่ ซึ่งก็ดีสำหรับเธอ เพราะถ้าฉันเห็นหน้าเธอ ฉันคงฉีกเธอเป็นชิ้นๆ ฉันเดินไปมาอย่างร้อนใจ พลางมองออกไปนอกหน้าต่าง คอยจับตาดูวี่แววของขบวนเสด็จ คิดว่าขึ้นไปอยู่ห้องใต้หลังคาอาจจะเห็นชัดกว่านี้ เลยรีบวิ่งขึ้นไป ขณะที่ฉันยื่นหน้าแนบหน้าต่าง จู่ๆก็รู้สึกขนลุกซู่ที่ต้นคอ ฉันหันกลับไป เห็นซินเดอเรลล่ายืนอยู่ตรงประตู ดวงตาเธอเป็นประกาย ก่อนฉันจะทันได้วิ่งเข้าหาเธอ เธอก็ปิดประตูดังปังแล้วล็อกกุญแจไว้ข้างนอก ปล่อยฉันออกไปนะยายแม่มด ปล่อยฉันออกไป และพอฉันเห็นขบวนเสด็จของพระราชวงศ์มาถึงบ้านเรา ฉันแทบจะเป็นบ้า ทั้งเตะ ทั้งทุบ และกรีดร้องจนคอแหบแห้ง แต่ก็ไม่มีใครได้ยิน ทำไมพระราชวงศ์ถึงมาอยู่ที่นี่ ซินเดอเรลล่ากำลังทำอะไรกันแน่ ในที่สุดก็มีเสียงฝีเท้าวิ่งขึ้นบันไดมาและประตูก็เปิดออก
เจ้าชายเขามาแล้วเขาอยู่ที่นี่และเพิ่งจะ ขอซินเดอเรลล่าแต่งงาน
คำพูดนั้นทำเอาฉันหายใจแทบไม่ออก
เธอต้องไปนะต้องไปหยุดเขาเดี๋ยวนี้เร็วเข้า
ขณะที่ขบวนเสด็จกำลังเตรียมพร้อมจะเดินกลับไป เขาอยู่ตรงนั้น เฮนรี่ยืนอยู่ข้างซินเดอเรลล่า มือของเขาประคองมือเธอเบาๆ ก่อนจะก้มลงจุมพิตที่มือเธอ เฮนรี่ ไม่ จะแต่งงานกับหล่อนไม่ได้ นายไม่รู้หรอกว่าหล่อนเป็นยังไง ทุกคนหยุดนิ่ง รวมถึงเขาด้วย เขาค่อยๆหันมาทางฉัน เพ่งตามมอง แล้วสีหน้าเขาก็แข็งกระด้างราวกับหิน
ข้าบอกแล้วข้าบอกท่านแล้วว่านางจะไม่ปล่อยข้าไป
เฮนรี่ ไม่ว่าหล่อนจะพูดอะไรให้ฟัง เป็นเรื่องโกหกทั้งนั้น
เรียกข้าให้ถูกต้องด้วยคุณผู้หญิง ข้าเจ้าชายเฮนรี่
ก็ได้ เจ้าชายเฮนรี่ แต่พระองค์จะแต่งงานกับแม่มดสองหน้านั่นไม่ได้เด็ดขาด เสียงซุบซิบดังไปทั่วฝูงชนกลุ่มเล็กๆ ที่ยืนมุงอยู่รอบๆ
ขอคุยกับนางตามลำพังสักครู่หนึ่ง
เขาใช้กำลังพาฉันไปที่คอกม้าพาออกห่างทุกคน แล้วปิดประตูอย่างแรง
เธอนี่โกหกเก่งที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาเลยนะ เธอเอาแต่บ่นอยู่ตลอดเวลาว่าน้องสาวผู้เพียบพร้อมจะมาแทนที่เธอ ทั้งที่นางเป็นแค่เด็กสาวที่ถูกทิ้ง ซึ่งเธอและครอบครัวทำกับนางเยี่ยงทาสเนี่ยนะ
ฉันรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าฉาดใหญ่
เมื่อคืนที่งานเต้นรำนางยังไม่กล้าบอกชื่อจริงกับฉันเลยด้วยซ้ำนางบอกว่าต้องแอบหนีออกมาเพราะนางไม่มีสิทธิ์ปรากฏตัวได้อย่างเสรีแม้เพียงค่ำคืนเดียว แล้วนางก็รีบหนีไปก่อนที่ฉันจะได้ถามว่านางเป็นใคร สิ่งที่เหลืออยู่คือรองเท้าแก้วที่นางทำหลุดไว้โดยไม่ตั้งใจ ลองคิดดูสิ ฉันตามหานาง แล้วได้พบว่าเธอนี่เองเป็นตัวร้ายในเรื่องเล่าของนาง
เฮนรี่ นางเป็นคนที่เจ้าเล่ห์และโรคจิต นางขโมยจดหมายของฉัน ขโมยของนายด้วย ฉันไม่รู้เลยว่านายกำลังป่วย กำลังจะสูญเสียการมองเห็น
หยุดโกหกสักที บนจดหมายที่ฉันได้รับเป็นลายมือของเธอชัดเจน ซึ่งเขียนมาบอกว่าคงไปต่อไม่ได้เพราะโรคภัยไข้เจ็บของฉัน ซึ่งบอกว่ามันคงจะดีสักกว่า ถ้าเรื่องทุกอย่างมันจบลงก่อนที่มันจะได้เริ่ม
ฉันไม่เคยเขียนจดหมายแบบนั้นเลย หล่อนปลอมมันขึ้นมา ฉันคิดว่าหล่อนรู้เรื่องของเราตั้งแต่แรกแล้ว
นี่ความคิดเธอบิดเบี้ยวจนคิดว่านางเป็นคนวางแผนทั้งหมดงั้นเหรอ ถ้ามันเป็นอย่างที่เธอพูด นางต้องแอบดักเอาจดหมายของเราไปทั้งหมด ปลอมลายมือของเธอ และแอบสอดส่องพวกเรามาตลอด เพียงเพราะเราวันทำลายความสัมพันธ์ของเรางั้นเหรอ
ฉันรู้มันฟังดูบ้า แต่มันคือเรื่องจริง ชั่วขณะหนึ่ง ฉันเห็นแววตาแห่งความลังเลแวบผ่านสีหน้าเขา และคิดว่าเขาอาจจะเชื่อฉัน แต่แล้วเขาก็กัดฟันแน่นอีกครั้ง
ไม่ เธอไม่ต้องการฉันแล้ว และตอนนี้เธอก็แค่ไม่อยากให้นางได้ตัวฉันไปเช่นกัน
หัวใจฉันรู้สึกเหมือนจะแตกสลาย นายเพิ่งเจอเธอเมื่อคืนนี้เอง นายจะแต่งงานกับคนที่แทบไม่รู้จักได้ยังไง
<laughs> ยังกับว่าเวลามันจะเป็นหลักประกันได้งั้นแหละ ฉันรู้จักเธอมานานมากกว่านาง แต่ปรากฏว่าฉันไม่รู้จักเธอดีพอ นางรู้เรื่องความเจ็บป่วยของฉัน และนางก็ยอมรับในสิ่งที่ฉันเป็น แม้ตอนนี้ฉันสูญเสียการมองเห็นไปเกือบหมด แต่ว่าเวลาที่มองนาง นางส่องแสงเจิดจรัสราวกับนางฟ้า นางทั้งมีเมตตา งดงาม และเป็นคนดี ฉันรู้ว่านางจะช่วยฉัน และฉันก็จะช่วยนาง จากเธอ
เมื่อเขาหันหลังเดินจากไป ฉันรู้สึกเหมือนบางอย่างแตกสลายอยู่ภายใน ราวกับสัตว์ร้ายในตัวฉันถูกปลดปล่อยออกมา <laughs> มันอาจเป็นพรอันประเสริฐแล้วแหละที่นายกำลังจะตาบอด ฉันหวังว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วๆเพื่อตัวนาย อย่างน้อยนายก็จะได้ไม่ต้องเห็นหน้างูพิษที่กำลังจะแต่งงานด้วย หรือชมหน้าคนโง่ที่นายกำลังกลายเป็น ฉันไม่คิดจะแต่งงานกับนายอยู่แล้ว คนโง่ตามืดบอดไม่ใช่เจ้าชายหรอก เป็นได้ก็แค่ภาระ
ระวังคำพูดที่ใช้กับเจ้าชายด้วย และถ้าอยากมาขวางทางฉันอีก ฉันจะเนรเทศเธอไปซะ
ฉันเดินตามหลังเขาออกมา และได้แต่มองดูไกลๆขณะที่เขาจับมือซินเดอเรลล่าและพาหล่อนขึ้นราชรถ แล้วจากไปพร้อมกับทุกความฝันที่ฉันเคยกล้าที่จะฝันร่วมกันกับเขา เฮนรี่เรียกฉันว่าอะไรนะ อ๋อ ใช่ ตัวร้ายในเรื่องราวของซินเดอเรลล่า และที่ว่านางจะช่วยเขา และเขาจะช่วยนาง จากฉัน ใช่ ความงามนางเจิดจรัสเสียจนแม้แต่ชายที่ดวงตาใกล้มืดบอดยังต้องมนต์สะกด ทำให้คนอื่นดูอัปลักษณ์โดยปริยาย ฉันค่อยๆก้าวเข้าไปหาตะเกียงน้ำมัน แล้วผลักมันลงไป จากนั้นฉันก็ถอยออกมา ยืนมองเปลวเพลิงลุกลามไปบนผ้าม่าน ลุกขึ้นไปตามผนัง กลืนกินข้าวของของนาง กลืนคำโกหกทั้งหลายของนางลงไป ทั้งห้องมอดไหม้ และมันช่างดีเหลือเกิน ไฟลามไปเร็วกว่าที่ฉันคาดคิด บ้านนั้นก็เก่าแล้ว ผนังแห้งกรอบ พอพวกคนรับใช้ดับไฟมอดลงได้ ครึ่งหนึ่งของคฤหาสน์ก็ไม่เหลือแล้ว แม่ที่หัวใจแตกสลายและร่างกายอ่อนแอ ก็เก็บของเพียงน้อยนิดและย้ายไปอยู่กับญาติห่างๆ อนาตาเซียก็ไปกับนางด้วย ส่วนฉันน่ะเหรอ ก็ถูกตัดสินว่าป่วย ประสาทหลอนและค่อนข้างเป็นตัวอันตราย จึงถูกขังในสถานพักฟื้น ก็แค่คำพูดสวยหรูสำหรับคุกที่มีกำแพงสวยกว่าคุกจริง อนาตาเซียพยายามมาเยี่ยมฉันบ่อยๆ ใน 2-3 ปีแรก เอาขนมและหนังสือมาให้ แต่กาลเวลาผ่านไปก็มาเยี่ยมน้อยลง จนท้ายที่สุดก็ไม่มีอีกแล้ว และฉันก็ยังอยู่ที่นี่ ถูกลืมชื่อ เหลือไว้เพียงหนึ่งในสองสาวพี่เลี้ยงอัปลักษณ์ก็เท่านั้นเอง คำถามที่แท้จริง ซินเดอเรลล่าได้รับตอนจบที่แสนสุขสมคำล่ำลือจริงหรือเปล่า คำตอบ ฉันไม่รู้ โลกของเจ้าชายเองก็กำเริบในอีกไม่กี่ปีให้หลัง และครั้งนี้ ตัวเขานั้นก็ไม่รอด ฉันมั่นใจว่าซินเดอเรลล่าคงสวมชุดดำอยู่สักพักและดูน่าเศร้าอย่างงดงาม ฉันคิดว่านางคงไม่อาลัยอาวรณ์หรอก เพราะฉันไม่คิดว่านางจะรักใคร หรือสิ่งใดอย่างแท้จริงเลย แต่ใครจะรู้ ยังไงซะนางอาจจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ท่ามกลางเครื่องประดับวิจิตรการตา เป็นที่รักและชื่นชมของผู้คน และมีปราสาทหลังใหญ่ไว้ให้คอยเช็ดถูจนวาววับ นี่แหละ จุดจบของเรื่องราวของฉัน <laughs> ฟังดูน่าหดหู่ใช่ไหมล่ะ แต่ไม่ต้องห่วงเวอร์ชันนี้ไม่มีใครเอาไปเล่าต่อหรอก เพราะไม่มีใครอยากฟังความจริง โดยเฉพาะตอนที่ความจริงมันไม่น่าอภิรมย์ส่วนคนลวงนั้นแสนจะงดงาม เฮ้ย ก่อนจะกดปิดคลิปไป คุยกันหน่อยได้ไหม แบบคุยจริงจังน่ะ คุณเพิ่งใช้เวลาอยู่กับฉันกับเรื่องราวฉัน ไม่ใช่แค่ 30 วิ ไม่ใช่แค่การปัดผ่าน แต่ใช้เวลาจริงๆ ซึ่งนั่นมันหาได้ยากแล้วในสมัยนี้ ฟังนะ ฉันเข้าใจว่า TikTok มันเล่นแล้วติด มันให้ความสุขได้ปุบปับต่อเนื่องรวดเร็ว แต่ประเด็นก็คือ คุณจำคลิปพวกนั้นที่ดูไปเมื่อสัปดาห์ก่อนได้ไหมล่ะ หรือเมื่อเดือนที่แล้ว มันจางหายไปหมด ใช่ไหม แต่เรื่องเล่า เรื่องราวจริงๆ มันจะติดตรึงในใจ มันได้เปลี่ยนมุมมองของคุณไปเลย บางทีหลังจากได้ฟังเรื่องของฉัน คุณอาจจะมองวายร้ายในเรื่องอื่นต่างไป อาจจะตั้งคำถามว่า ใครกันแน่ที่กำลังพูดความจริง นี่แหละคือพลังเรื่องเล่า ไม่ใช่แค่เอาไว้ฆ่าเวลา แต่มันเปลี่ยนเรา พวกเรากำลังต่อสู้เพื่อรักษาสิ่งนี้ ทุกแอนิเมชันที่คุณเห็นใช้เวลาสร้างเป็นสัปดาห์ ทุกตัวละคร ทุกสีหน้า ทุกฉาก ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ ที่เชื่อว่าเรื่องเล่ามีความหมาย เราอาจเลือกทำคลิป 3 นาที ใช้เสียง AI อ่านโพสต์จาก Reddit เกาะตามกระแสไปเรื่อย ก็อาจจะได้ยอดวิวมากกว่านี้ แต่เราไม่ทำเพราะคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่า ความจริงก็คือ แพลตฟอร์มต่างๆ ผลักดันคอนเทนต์ที่ใช้เวลาสั้นๆ เพราะมันทำให้คุณปัดเลื่อนไปเรื่อยๆ นานขึ้น เราไม่ได้ขโมยเวลาเราพยายามรับเพื่อตอบแทนสิ่งที่คุ้มค่ากับเวลานั้นกลับไป ดังนั้นถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณรู้สึกบางอย่างไม่ว่าอะไรก็ตาม โปรดช่วยกันแชร์ออกไป ไม่ใช่เพื่ออัลกอริทึม ไม่ใช่เพื่อเรา แต่เพื่อทุกคนที่โหยหาเรื่องเล่าจริงๆ ทั้งที่พวกเขาเองอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำ ส่งมันให้เพื่อนคนนั้นที่ชอบพูดว่าอยากให้หนังสมัยนี้เหมือนเมื่อก่อนจัง แปะลิงก์ลงในแชทกลุ่มที่ยังมีคนคุยกันอยู่จริงๆ เพราะการแชร์แต่ละครั้งเปรียบเสมือนการโหวตที่บอกว่าใช่ เรื่องเล่านั้นมีคุณค่า ใช่ พวกเรายังอยากฟังการเล่าเรื่องที่ท้าทายเซอร์ไพรส์เรา ชวนให้เราฉุกคิด ศิลปะแห่งการเล่าเรื่องอยู่รอดมาได้เป็นพันๆปี ตั้งแต่ภาพวาดบนผนังถ้ำแคมป์ไฟกลางป่าละครเชคสเปียร์มาจนถึงโรงภาพยนตร์ อย่าปล่อยให้มันตายไปต่อหน้าเรา เพียงเพราะคลิปเต้น 5 วิที่เป็นกระแส ช่วยเราพิสูจน์ว่า แม้ในโลกแห่งการถ่ายหน้าจอที่ไม่มีวันจบสิ้น ก็ยังมีบางสิ่งคุ้มค่าที่จะหยุดเพื่อเสพมันจริง ๆ แชร์เรื่องนี้ออกไป รักษาศิลปะแห่งการเล่าเรื่อง อาจจะฟังดูดราม่าแต่ก็เป็นแบบนั้นจริง